สวัสดีนะคะ เอฟ ซี วันนี้มาทำบุญที่ร้านทำผมที่พี่พลอยเคยทำค่ะ วันนี้นะวันนี้ทำบุญร้านนะคะทำบุญทุกปีค่ะนะคะ ร้านนี้พี่พลอยทำแต่ก่อนนี้ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มา อ่านะคะ มีอาหารนะคะ อาหารเยอะแยะเลยนะคะ เตรียมแล้วเดี๋ยวพระมา สวยงามค่ะนะคะ จัดไว้แล้วสวยงามนะคะ รู้สึกว่าจะพระห้าองค์ อันนี้เดี๋ยวพี่พลอยจะให้ดูข้างนอก เราก็มีเหมือนกัน อะไรนะ เอาแล้วแข่งกันแล้วทีนี้
แกอะมาดู
อันนี้เดี๋ยวรอพระมานะคะเอฟซี
เดินออกมาดูเขาป่ะ แต่แกมามานั่งได้แบบแป๊บเป็นจีเราไปใหญ่ขาย
คือกันนั่นแหละ
แกมาดูเฉย
อ๋อ เอ้ย คุณน่ะ ช่างเติมจริง เดี๋ยวเดี๋ยวทำบุญอันนี้นะ เดี๋ยวทำบุญอันนี้ด้วย ลักกี้ เดี๋ยวต้องปิดต้องปิดอ่าไอ้นั่น
ข้างบนไหมลาบหมูไปถ่ายข้างบนนี่ไหม
ดีไผเห็ดอยู่
นะมาแต่
น้าดวงน้าดวงน้าดวงปิดไอ้ไอ้ปามปามปิดไก่ให้แดปิดไก่ให้แดตะกี้นี้พี่เอาถ่ายถ่ายรูป เออเออเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวโตค่อยเปิด ข้างบนมีหยัง
ทำกับข้าวจ้ะ
ไผเฮ็ดล่ะ มีคนเฮ็ดบ่
มี
ไผน้อไปเบิ่งก่อนกันนะ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวน้อโอ้ยผู้สาว โอ้ยผู้สาวโอ้ยผู้สาวผู้สาวสวัสดีนะคะโอ้ยนึกว่าเอ๊ะหายไปใส่กันหมดนะคะโอ้ยนี่สาวสาวสาว
ทำกับเขามีแต่พุงงามๆทั้งนั้นเนี่ย
โอ้มีแต่พูดงามทั้งนั้นนะโอ้ย โอ้ยนะคะเมื่อวานนี่ไม่ได้กินเจแล้วออกเจแล้วจิมากินขนมเส้น นัชชานัชชานี่สวยนะคะนัชชาเนี่ยเห็นนะคะเออสองสาวนี่เขาจะอยู่น้ำกันอยู่ยังอยู่น้ำกันอยู่บ่ อืมอยู่ที่เก่าล่ะ
สมัคร
อีหยังนั่นนะมา อ๋อ อร่อยละมือนี้นะคะ มือนี้วันนี้อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้แซ่บๆ ลักกี้เอ้ยลักกี้ <laughs> ลักกี้ก็น่ารักจังเลยนะคะ อันนี้มาถ่ายกับข้าวให้ดูนะคะ เอฟ ซี